วันนี้มาตอนบ่ายนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ปักป้ายราคารามุสฮอยลุนแล้วนะครับ คือในสื่ออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าแมนเชสเตอร์นิวส์ครับรายงานว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ตั้งราคารามุสฮอยลุนแล้วนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แมนยูตั้งราคาของรามุสฮอยลุนเพราะว่าแมนยูซื้อมาเนี่ยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์แต่แมนยูจะขายแค่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับ บทความนี้นะครับอยู่ใน ตุโต้เมคาโตเว็บก็มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการศูนย์หน้ารายใหม่และวันนี้นะครับตัวของรามุสฮอยลุนเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานไปเรื่อยๆนะครับรามุสฮอยลุนกับโจโฉเซ็กซี่นะครับต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ แมนยูเนี่ยจะขายรามุสฮอยลุนเนี่ยในราคา ห้าสิบสอง ล้านปอนด์และที่แน่ๆนะครับจบในซัมเมอร์นี้เนี่ย สโมสรนาโปลีเนี่ยเป็นสโมสรที่ติดตามรามุสฮอยลุนมากที่สุดเหมือนกับ